ครับสวัสดีนะครับช่องตะไบชาแนลเช่นเคยนะครับ วันนี้ โปรแกรม Mastercam X นะครับ เดี๋ยวผมดูให้ดูตัวอย่างงานวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นงานพื้นฐานนะครับนะ งานที่ถือว่า ทำ CAM บ่อยมากที่สุดนะครับ ก็คืองานกัด pocket สี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ นะ กัด pocket นะครับที่มีความลึกนะครับ หรือว่ากัดเป็นหลุมลงไปนะครับ ให้มีความลึกแล้วเก็บพื้นเก็บขอบ นะครับ ก็จะเป็นงานลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นงานที่นิยมทำ CAM บ่อยนะครับ เพราะว่า มันก็ช่วยได้เยอะนะครับ บางทีคีย์ manual มันก็ช้านะครับ ถ้ามี CAM นี่ก็เร็วขึ้นนะครับ เอามาดูกันเลยนะครับ ว่างานที่จะกัดเป็นหลุมเนี่ย เราจะกัดกันยังไงนะครับผม เรามาดูกันนะครับ นะ รู้สึกว่าทำไมมันไม่ค่อยเป็นระเบียบเลย นะ <laughs> ครับ เอา โอเค เหมือนรูปมันจะใหญ่ไงไม่รู้ ครับจัดระเบียบจอไม่ได้เลยเอาโอเคนะครับ นะก็จะเป็นงานสี่เหลี่ยมนะครับ กว้างอะไรเนี่ย ศูนย์งานตรงนี้นะครับ ศูนย์งานอยู่นี้ กว้าง250นะครับ ยาว400หนา20หนา30นะครับ หนา30เราก็มาเริ่มเขียนโปรแกรม CAD CAM กันเลยนะครับ จริงๆมันเราเอาจากโปรแกรม SolidWorks เข้ามาที่ Mastercam เลยได้นะครับ แต่เราวันนี้เอาพื้นฐานนะครับนะ พื้นฐานก็พอเอาเขียนสี่เหลี่ยมก่อน สี่เหลี่ยมขนาดเท่าไหร่400 400อันนี้250ครับ เอาเป็นแบบสี่เหลี่ยมศูนย์งานจุด origin นะครับ แล้วก็เราก็มาจิ้มตรงนี้จุ๊บ นี่ตรงนี้ origin อยู่นี้นะครับปักนะ แล้วก็โอเคไปนะครับ พอโอเคไปปุ๊บมันจะไม่เห็นรูปหรอก แล้วก็นี่กด zoom fit นี่นะครับนะ zoom fit เข้ามาเห็นไหมครับ ต่อมานะเราจะเขียน pocket พวกนี้นะครับ บางทีเราเขียนง่ายๆก็ได้นะครับนะเรา offset เส้นมา offset เส้นมา50 offset เส้นมา200 offset เส้นมา50แล้วก็ offset เส้นมา offset เส้นมาแล้วก็ trim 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 บอกนะครับอ้าวผมจะทำให้ดูง่ายๆนะครับ offset หาคำว่าคำสั่ง offset นี่ นะครับ offset เท่าไหร่50เนาะ ฝั่งนี้มา50ฝั่งนี้ไป50นะครับ แล้วกดบวก เรา offset ตัวนี้มา50มา50ต่อมานะครับ เราก็จะ offset มาเท่าไหร่150 250 350นะครับนะ offset อะไร150 150นะครับ จากขอบนี้มานี้150กดต้องกดบวกก่อนนะครับกดบวก150 250จากนี้มานี้250นะครับแล้วกดบวกนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนระยะใหม่ก็ต้องกดบวกนะครับคำสั่งเดียวคำสั่งเก่านะครับ อันนี้350 350จากนี้มานี้350บวก นะครับ เส้นนี้เท่าไหร่นี่ เส้นนี้เท่าไหร่ ดูก่อน200นะครับ200 200ขอบนี้มานี้200นะครับ แล้วก็ clear color นะครับนะนี่เราก็ใช้คำสั่งตัดนะครับ trim นะครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยม2รูป ง่ายๆแล้วต่อไป r เท่าไหร่ r 10ใส่ไป r เท่าไหร่10นะครับ คลิกเส้นนี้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 นะครับเห็นไหมครับง่ายๆก็ได้รูปละนะครับ นี้เส้นนี้เส้นนี้ต้องคลิก2เส้นนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เราก็ได้รูปตามแบบแล้วนะครับโอเคผมปิดรูปไปปั๊บ ต่อมาที่งานของเรานะครับในงานของ Mastercam นะครับนะ สู่ฟิต นะครับเห็นไหมครับนี่ เหมือนเดิม เราก็ต้องเลือกว่า Tool Machine Tape เราเลือกอะไรแล้วก็เลือก Milling นะครับ งาน Milling เนาะ เลือก Milling นะครับ Stock Setup ก็เพื่อให้เครื่องมันรู้ขอบเขตของงานเรานะครับมา Bounding Box สร้างลายนะครับโอเคนะครับเราไม่ได้เผื่ออะไร นะครับนะตัวนี้เป็นตำแหน่งความหนาของชิ้นงานนะครับชิ้นงานหนา30นะครับ โอเคไปเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเส้นสีแดงมานั่นคือขอบเขตของงานนะครับนะมีความหนานะครับ Z อยู่ข้างบนเลยนะครับ Z อยู่ข้างบนนี่ Z 0อยู่ข้างบนนะครับ X Y อยู่ตรงหัวมุมนะ เหมือนเดิม เราก็เลือกอะไร toolpath ต่อมา toolpath เราก็เลือก Pocket นะครับ Pocket Pocket อันนี้ปล่อยมันโอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือก C plane นะครับนะ ตอนนี้เรามาเลือกเราจะเลือกตรงไหนก็ได้ผมจะเลือก area ใช้มา area นะครับก็คือจะให้มันกัดเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเราก็เลือกปั๊บเห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองๆนะครับ นะปัญหา Mastercam บางทีเขียนแล้วมันเวลาเราเลือกนี่ มันเหลืองไม่เต็มนี่ก็คือเส้นมันผิดนะครับเส้นมันทับกัน ตัวนี้ตัวที่สองนี่นะครับก็คือเราจะกัดอยู่สองหลุมเนี่ยนะครับแล้วก็โอเคไป ต่อมา เข้ามาสู่ 2D Toolpath Pocket นะครับ Pocket นะ Tool นะครับ R เท่าไหร่ R10 นะครับแล้วก็เลือกดอกคัตเตอร์ให้มันเหมาะสมด้วยนะครับ Create New Tool ใช้อะไรใช้ดอก N mean นะครับตัวนี้ H1 นะครับ Tool 1 H1 นะครับนะเวลามันแปลงเป็น G code นะครับมันก็จะเป็น G1 H1 นะครับนะ ต่อมาตัวนี้ เราใช้ดอกเท่าไหร่ R10 มันก็ดอก20เนาะผมก็จะใช้ดอกยอดนิยมก็คือดอก16 ดอก16ความยาวนะครับความยาว25นะครับ ไอ้เรื่องในส่วนนี้บางทีก็เราต้องเข้าใจเรื่องของดอกคัตเตอร์นะครับ นะ อันนี้ก็30ให้มันเยอะกว่า35นะครับนะ หลักๆสำคัญคือตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ อ้าว โอเคไป ปรับ นะนี่ครับ tool หนึ่งนะตัวนี้เป็นดอกหยาบ นะครับดอกหยาบ R O U G H ดอก roughing ในนี้ roughing นะครับ feed rate นะครับนะตัวนี้ผมบอกเสมอมันอยู่ที่ประสบการณ์นะครับบางทีมันคำนวณมาไม่ได้นะครับนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับวัสดุด้วย เป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมเป็นทองแดงอะไรก็ว่าไปเหล็กก็มีหลายชนิดนะเหล็ก SKD เหล็ก ST37 เหล็ก 44C นะครับบางทีมันใช้ความเร็วรอบความเร็ว feed ตรงเนี้ยแตกต่างกันนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างให้ดูผมใส่ก็ feed สัก500นะครับ spindle speed ก็คือความเร็วรอบของหัวมันนะครับผมใส่ 2,000 นะครับ สมมติวันนี้ผมจะกัดอลูมิเนียมนะครับนะ ผมจะกัดอลูมิเนียมส่วน plug rate plug rate เวลาแกน Z มันลงนี่นะครับให้มันลงเร็วลงช้านะครับเราคุมมันได้นะครับสัก50นะครับ โอเค Wonder นะครับตัวนี้ก็ปล่อยมัน cut parameter นะครับเราก็ให้คอมพิวเตอร์มันคุมให้เรานะครับทุกอย่างเลยต่อมา ตัวนี้ นะครับดอกหยาบเนาะ ดอกหยาบ เวลาเรากัดแล้วก็ต้องเผื่อไว้นะครับจุด2นะ ด้านข้างเผื่อจุด2ความลึกก็เผื่ออะไร จุด2นะครับ ผมเคยกัดงานละเอียดละเอียดบางทีความลึกนี่บวกลบ10 20ไมครอนอย่างนี้ก็มีนะครับนะครับ อ้าวเรากัด rough นะครับเอาแบบลายไหนนะครับลายก็มีผลนะครับเวลาเรากัดแคมเนี่ยบางทีเราเปลี่ยนลายนี่มันก็กัดหมดนะ <laughs> บางลายมันก็กัดไม่หมดนะครับเราก็ต้องดูด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์การขยับของดอกนะครับ 75% นะครับโอเค ตามมาตรฐานอะไรพวกนี้ ค่อยมาแก้ทีหลังก็ได้ถ้ามีปัญหานะครับต่อมา ดอกให้มันลงแบบไหน off ก็คือลงแบบทิ่มตรงๆเลยนะครับนะ ramp ก็คือลงแบบซิกแซก hole ก็คือเอ้ย helix ก็คือลงแบบเป็นเกลียวนะครับ มันก็บอกเราอยู่แล้วนะครับนะเอาผมเอาลงแบบ ramp นะครับ นะแบบ ramp ก็คือแบบซิกแซกลงซิกแซกลงนะครับ finish เอาไหมไม่เอาผมไม่เอาผมกินหยาบอยู่ตอนนี้นะครับ Depth of cut นะครับนะ ผมใช้ผมกัดอลูมิเนียมเนาะผมก็ลงลึกๆได้นะครับนะ ลงทีละสัก2 มิลยังได้เลยนะครับนะ step สุดท้ายก็0นะครับ เอา give tool down ด้วยนะครับนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการสร้าง G code รวมเลยนะครับนะแต่ถ้าต้องการสร้างเป็น G code แบบมี sub program นะก็เลือกเป็น sub program ได้นะครับ ตัวนี้เป็น sub program นะครับ มันก็จะเป็น main เป็น sub แยกกันออกมานะครับ อ่ะ break through link ตัวนี้นะครับ เวลาผมทำผมก็ชอบใช้ absolute นะครับ เป็น G 90หมดเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับ detach 5 feed plane ระยะเคลื่อนที่5นะครับ สต็อกมีไหม ไม่มีสต็อกนะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปปั่นลงปั่นหน้านะเหมือนเล่นงานจริงเลยนะครับ0 depth เท่าไหร่ ลบ20เนาะชิ้นงานเราจะกัด pocket เลยลงไปลบ20นะครับ โอเคไปเห็นไหมครับนะ มันจะขึ้นลายของ toolpath วิ่งมาแล้วนะครับนะตัวนี้ก็คือเป็นตรงที่เราสั่งแตะลงนะครับ เป็นแบบ ramp นะครับทีละ2มิล2มิลนี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทิศทางการเดิน ครับ มาดู backplot ดู นะครับตัวนี้จะเห็นลายการเคลื่อนที่ของมันนะครับ กัด pocket เรากัดได้ทั้งสี่เหลี่ยมหลายเหลี่ยมอะไรก็ได้นะครับนะแล้วคือเราต้องการเคลียร์เป็นหลุมลงไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว verify ดูให้มันเห็นชัดเจนนะครับ เห็นไหมนะครับ งานพื้นฐานเลยเจอบ่อยในงาน CAM นะครับ CAM ที่ต้องเก็บเป็น pocket นี่นะครับ นี่ speed ได้เนี่ยปึ๊ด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  นะครับ นะตอนนี้เราเผื่อไว้จุด2เนาะก็คือ ขอบแล้วก็เผื่อจุด2ความลึกเราก็เผื่อจุด2ไว้นะครับนะผมไม่ได้เก็บละเอียดไหมมันก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ผมตัด finishing ออก โอเคเสร็จแล้วนะครับนะ ต่อมา tool ที่2นะครับเราก็ มา toolpath pocket เหมือนเดิมนะครับ นะ ผมลืมปิดลายนี้ก่อน ปิดลายปิด toggle นะครับนะ ต่อไปนะครับนะ tool 1เสร็จแล้วต่อไปเป็น tool 2นะครับนะ tool 2 pocket นะครับเหมือนเดิม นะตัวนี้เราก็มาเลือก last นะครับก็คือเลือก ขอบเดิมของงานเราที่เราเลือกครั้งแรกเห็นไหมครับนะ Pocket tool พอมา tool นะครับ tool 1ไม่ tool 2ก็คลิกขวา create new tool นะครับ อันนี้ก็จะเป็น2 2นะครับดอกอะไรเอาดอก16ก็ได้นะครับเหมือนเดิม35กด enter ดู โอเค ไป yes นะโอเคนะครับขึ้น tool ที่2มาแล้วดอก16นะครับดอกอะไร finishing F I N I S H ดอก finish นะครับ tool 2 tool 2ความเร็วนะครับตัวนี้เรากัดอลูมิเนียมนะครับผมก็จะเก็บ ท้ายที่สัก800ความเร็วรอบก็2,000 baud rate ก็สัก50นะครับ โค้นก็ปล่อยมัน cut นะเห็นไหมครับตอนแรกเราเผื่ออยู่2นะครับตอนนี้เราเก็บละเอียดแล้วก็ใส่เลย0 0นะครับเอาขนาดจริงแล้วนะครับนะ ขนาดจริงแล้ว รับนะครับตัวนี้รับ เราเก็บไป ตัวนี้ให้มันลงแบบแรมนะครับ นะ finish เราก็มาเพิ่ม finish นะครับ finish ติ๊กเครื่องหมายถูกตัวนี้ตรง finish นะครับ นะ lead in lead out เราจะเข้าแบบไหนก็แล้วแต่เรานะครับเข้าแบบตรงเข้าแบบ tangent ก็คือเข้าแบบส่วนโค้งนะครับนะ ต่อมา depth of cut นะครับ เล่นทีเดียวเลย20 มิลเลย0 keep tool down ไอ้ตัวนี้เหมือนเดิม absolute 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 นะครับตัวนี้ลบอะไร ลบ20นะครับลบ20โอเคปรับเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับนะ ดู การเดินของมัน backward นะครับ นะครับมันก็จะเก็บพื้นให้เรานะครับนะออก 0.2 เก็บขอบอีก 0.2 ให้เรา นะครับ งานเราก็จะได้ขนาดตามต้องการนะครับเอารวมเลยรันรวมเลยนะครับ select เลือกทั้งหมดนะครับสังเกตดูเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับนะ ดูนะครับ นี่ทุนแรกมา ดอกหยาบก่อนเนาะ ดอกหยาบแล้วเผื่อจุดสองนะครับจุดสอง หรือว่าเท่าไหร่ไมครอน200ไมครอน <laughs> นะครับจุดสองก็คือข้างละจุดสองจุดสองนะครับนะชิ้นงานมันก็จะเล็กกว่า 0.4 02 ลงเอ้ยกัด pocket ที่2นะครับยังกัดหยาบอยู่ ก็คือกัดเผื่อชิ้นงานไว้นะครับ นะ ตัวนี้มาเห็นไหมครับ ตัวนี้มาดอกเก็บละเอียดใช่ไหมครับ นะมันก็จะเก็บข้างให้เราเลยนะครับนะ ลง ตัวนี้เก็บพื้นก่อน ครับต่อมาเก็บขอบ ปับ เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> นะครับงานยอดฮิตงานยอดนิยมนะครับในการทำ Mastercam ก็คือ เคลียร์ pocket นะครับเคลียร์พื้นมันเนี่ยมันก็จะทำได้เร็วกว่าคีย์ manual เยอะนะครับบางคนไม่เข้าใจวิธีการคีย์ manual นี่ก็ พูดยาก <laughs> ครับแต่ถ้าใครที่ทำ manual บ่อยๆเรื่องเคลียร์พื้น เคลียร์ความลึกง่ายๆเลยนะครับนะมีเทคนิควิธีการเยอะในการทำนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองไป ศึกษาดูนะครับเพิ่มเติมนะครับในคลิปผมนะครับเรื่องของ การกัด pocket ตัวนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะทำกันได้นะครับนะกัด pocket ง่ายๆนะครับงานยอดฮิตงานยอดนิยมในการทำ cam นะครับนะเอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ใครที่ทำได้ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับอันไหนผมรู้ผมก็จะบอกนะครับอันไหนไม่รู้ก็จะพยายามไปหาข้อมูลมานะครับก็ได้ข้อมูลจาก FC หลายคนเหมือนกันนะครับเรื่องของงาน CNC นะครับเรื่องของงานแคมนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับนะคลิปนี้นี่ก็สวัสดีครับผม ลองทำดูนะครับง่ายๆไม่ยากนะงานแบบนี้ทำบ่อยนะครับงานแคม